สมมุติให้ไปที่โยก รถข้ามมาลูกนี้โอ้โหแม่ ยังได้อยู่อ่ามาลูกนี้เอาเข้าขวายิง สามหนึ่งครับ ลูกน้ำทีครับทำได้ครับโอ้โหหมายเลขสิบนะครับ ยิงไปแล้วสองประตูครับลุ้นทำแฮตทริกเข้ามาดิ โอ้โหยังจะจะตีเสมอกลับมาเสียลูกที่สามครับสำหรับสามพันเอาไหมครับเอาไหม บุกขึ้นไปใหม่ครับสามพัน เราครับเป็นลูกตั้งแต่ขึ้นมาครับ สุดท้ายเราไม่มาครับขึ้นไปแล้วครับสามหนึ่งไปแล้วครับชุดกลาง เกมมาดีครับ เปิดมาที่บาบ้านแลนให้เพื่อนลูกนี้ยิงด้วยเสาแรกโอ้โห ยิงเดินทางครับเฉียดเสาไปนิดเดียว แดนกลางเก็บบอลได้ ถึงน้ำชี ให้มา ตักมาทางริมเส้นยกช่วยครับให้มาอีกแล้วครับหลุดเดี่ยวมาอีกแล้วเสาเล็กเท้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โห ยิงมันเลย ไม่เข้ากรอบ มาแล้วมาแล้วครับยังได้อยู่ไปที่จอนจอนเข้าขวายิงเลย ซุปเปอร์เซฟครับผู้รักษาประตู ช่วยทีมได้ครับ จอนมาบ้านแดงก็ยิงแรงครับลูกนี้โอ้โหถือว่ายิงได้ดีทีเดียว โอ้โหยิงเต็มข้อเหมือนกันครับผู้รักษาประตู ให้มาลูกนี้ที่เสาแรกบอลออกข้างครับบอลออก ลูกเก็บลูกนี้ครั้งหนึ่งครับ ถ้ามาลูกที่สองแล้วยุ่งเลยครับ ลูกติดมุมติดต่อกันสามครั้งแล้วครับสำหรับสามพัน แบกลูกนี้ทิ้งออกมายังบุกต่อเนื่องครับสามพัน บุกมาหน้าประตูมงยังออกมา สวนกลับได้ไหม ลุ้นบอลลง บอลขึ้นเติมขึ้นไปเติมเข้าไปแล้วให้มาแล้วลูกนี้ให้ไม่ดีครับ มงยังมาที่สี สีมีตั้งฟาร์ม สีมีตั้งฟาร์มให้มาที่ประเสริฐประเสริฐจริงเลยครับลูกนี้โอ้โห วันนี้ผู้รักษาประตูมาดีครับโอ้ยังไงก็เซฟได้ครับ เรียกความมั่นใจได้ครับวันนี้มาที่ว่างเข้าขวาได้ไหม ยิงลูกนี้ไปไหนอ่ะโอ้โห ไปแรงเกินไปครับ ทุ่มครับลุ่มน้ำชี ลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำชี ปล่อยหลังไปเฉียงหลังลงไปไม่ได้ ผู้ชมครับสามบัง สีมีตังฟาร์มให้มาที่ว่างหนึ่งเคียงข้างตรงนี้เพื่อนไม่สอดขึ้นไปครับ ไอ้แก้วติดที่สี สีมีตังมาอีกครั้งครับ มาของครัวลูกนี้ยิง แฮตทริกครับ หมายเลขสิบของกลุ่มน้ำชีครับทำคนเดียวไปแล้วสามลูกทำแฮตทริกได้ครับวันนี้ สี่หนึ่งครับสกอร์ โอ้โหยืนยิงเดี่ยวเดี่ยวเลยครับลูกนี้ผู้รักษาประตูไม่หมดสีเหลือง สี่หนึ่งครับสกอร์ครึ่งหลัง พยายามเอาคืนให้เร็วเพื่อจะกลับเข้าสู่เกมให้ได้ครับสามพันมาที่สีมีตังยิงเลยมองตรงนี้เรียบร้อยไหม เป็นประตู เอาละครับตีตื้นขึ้นมาเป็นสองสี่แล้วครับ อะไรก็ไม่แน่นอนแล้วครับตามด้วยเสียงนกหวีดดังไม่ดัง มีลุ้นกันทั้งสองทีม ก็ขยับขึ้นมาเป็นสองต่อสี่แล้วครับ เอาละครับต้องพยายามเร่งแล้ว ไปแล้วครับเร่งได้ไหมยิงนี้ไม่เข้ากรอบ สามฝั่งก็พยายามจะเร่งนะครับ ถ้าเอาประตูที่สามมาเร็วเมื่อไหร่นะวันนั้นละมันแน่นอนครับ รอดูครับว่า วางยาวมาหน้าประตูลูกนี้มอง จับท้ายสูตรเดิมครับ โอ้โห วางบอลนี่ผู้รักษาประตูของสามบัง ช้าครับดึงเกมช้ามาได้ไหม ดึงเกมช้าแล้วสำหรับ กลุ่มน้ำชี อาศัยลูกสวนกลับแล้วครับสวนกลับได้ไหมสีมีตัง ให้ไปที่ต้นกาฬสินธุ์ไหลมาที่กลางทรงวุฒิทรงวุฒิเกี่ยวมาถึงคืนหลังมาแล้วครับสวนกลับมาแล้วมาแล้วกลุ่มน้ำชี สองต่อสามโยกคืนหลังมาที่ให้มาที่บ้านเปิดมาเลย โอ้ ย เกือบเป็นประตูที่ห้านะครับโอ้โหผู้รักษาประตูช่วยชีวิตมาก ให้ขึ้นมา ให้มาจังหวะนี้ที่แรกเรียบร้อย โอ้โหขานะครับสกอร์ ขยับขึ้นอีกไปแล้วครับเป็นห้าสองครับ โอ้จากการประตูของหมายเลขห้า โอ้ มือ
สองคนครับสองคน
ก็เป็นประตูครับ ห้าประตูต่อสองครับเอาละครับ เริ่มเปิดมาแล้วสำหรับ สามบัตร สามบาง มองแล้วไปเองครับ ไปเองครับต้นกระสินธุ์ให้มาที่จอนจอนมาบ้านแลน จอนมาบ้านแลน โดนถุงโดนถุง โดนถุงแย่งมาได้ไหม โดนแซะออกไป โอ้แข็งแกร่งเลยครับจอนมาบ้านแลน ต้นเปิดมาลูกนี้เอาแล้วครับเรียกคืนมาอีกแล้วครับหนึ่งประตู โอ้โหสามประตูต่อห้า เอาละครับ เอาละครับตรงนี้กล้า เสียงนกหวีดเป่าหมดเวลาการแข่งขันครับสามพันไม่ทันเลยครับ โอ้โหสกอร์จบไปด้วยห้าประตูต่อสามครับ ผลปรากฏว่ากลุ่มน้ำชีครับเป็นฝ่ายชนะไป ครองแชมป์ไปในปีนี้นะครับ ที่สองก็เป็นสามพันนะครับ ก็ เล่นดีครับเล่นดี เล่นเหมือนกับบอลอาชีพเลยนะครับผมว่า ผมว่าโอ้เล่นบอลเหมือนกับทีมจังหวัดทีมระดับทีมชาติเลยนะฮะ เล่นบอลแต่ละคนนะฮะ บอลลุ้นยิงจุดโทษต่อใช่ไหมครับเนี่ย จุดโทษ จุดโทษของสามพันครับคนแรก เป็นหมายเลขเจ็ดนะครับ จอห์นบามันแลนด์ ยิงเป็นคนแรก ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ คนที่หนึ่งครับของลุ่มน้ำชี เป็นหมายเลขสิบนะครับคนที่ทำแฮตทริกได้ในวันนี้ครับจะยิงคนแรก ยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกันครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งในการยิงจุดโทษ คนที่สองครับของ สามบัง เป็นหมายเลขเก้าสิบเก้าครับเป็นประเสริฐเลื่อนพิทักษ์ หรือดับเบิลไนท์ฟาร์ม ยิงนิ่มๆลูกนี้เรียบร้อยครับ คนที่สองครับของ ลุ่มน้ำชีหมายเลขห้าครับ คนนี้ก็ทำประตูได้เยอะเหมือนกันครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ สองสองครับ คนที่สามครับของสามบัง หมายเลขสิบเก้าครับเป็นต้นกาฬสินธุ์ อ้าวไม่เข้าครับ ยิงไปตรงผู้รักษาประตู ผลสุดท้ายคนที่สามครับของ ลุ่มน้ำชีครับ ยิงเข้าชนะเลย เรียบร้อยครับลุ่มน้ำชียิงสามคนเข้าหมดทุกคนนะครับ จุดโทษนั้นลุ่มน้ำชีครับชนะสามประตูต่อสองครับ ชนะสามบัง ตามแผนที่วาด